สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่อุดรนะครับกำลังจะพาเพื่อนๆไปศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนกับ ศาลปู่ย่านะครับ ของจังหวัดอุดรนะ เดี๋ยวผมจะเดินตัด สถานีรถไฟอุดรไปนะครับ นี่ผมยืนอยู่ตรงที่เขาบอกว่ามันเป็นชิบูย่า
แต่ว่ามันจางหมดแล้ว
เมืองไทยอะนะ แต่มันจางไปแล้วอะครับ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มคึกคักแล้วนะ ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงกว่าๆนะครับ ดูดิ ตรงนี้จะเป็น UD Town นะครับ KFC ตรงนี้เข้าไปนะตรงนี้สถานีรถไฟแล้วนะครับ เราจะเดินข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถขับรถมาหรือว่านั่งแกร็บมาก็ได้นะครับ แต่นี่ผมมันประมาณกิโลเดียวเองก็เลยเดินชิวๆได้นะครับ ตอนเย็น แดดไม่ค่อยมีละ เดี๋ยวเราหาทางเข้า ศูนย์วัฒนธรรมก่อนนะครับ ศาลเจ้าปู่ย่านะครับ ขออนุญาตครับ
เป็นแบบ สวนแห่งศรัทธาเหรอ ความไก่
เนี่ยตรงนี้จะเป็นคาเฟ่เหมือนเป็นร้านกาแฟร้านน้ำชาอะไรเงี้ย
ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน
เนี่ยสามารถสวนเราเข้าไปในนี้นะครับ
เออสวยดีอ่ะเหมือนตุ๊กตาล้มลุกเลย
ถ่ายตรงประตูอีกสักรูป สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนอุดรนะครับ เดี๋ยวพาเดินเล่นสักหน่อยนะครับตรงนี้จะเปิดทุกวันนะครับจะปิดประมาณ6 โมงนะครับ แสดงว่าตอนนี้เหมือนเขาเปิดแบบ เขาเริ่มเปิดเลยอ่ะแล้วก็คือใครจะเข้าก็เข้ามาได้เลยตรงนั้นน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นห้องพิพิธภัณฑ์มีมังกรตัวใหญ่ โอ้
เทียบ
เล่าเรื่องเมืองอุดรนะครับ นี่ขนมไหว้พระจันทร์ปะ
ใช่
อันนี้ความเป็นมาของคณะมังกรนะครับ มันก็จะลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปโผล่ตรงกลางอ่ะที่เป็นข้างล่างอ่ะ ของดีๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยทำสวยมาก
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ได้กรุณาชี้แนะ และจะขอประคองใจให้หนักแน่น จึงสั่งให้ยกทัพมาสกัด แต่พวกเราเป็น
แล้วทำไมหน้ามันแปลกๆอ่ะ ฮะ หน้าเหมือนคล้ายๆสุนัขเลยเนาะ
ไม่เขามา
ในห้องไฟสีเหลืองตรงนี้จะเป็น จัดแสดงภาพพระบรมฉายาลักษณ์นะครับของ พระบรมสานุวงศ์นะครับ อันนี้อะไรอ่ะปีม้าเหรอ เป็นรูปม้า
แก้ชงปีม้าไม่ใช่คางคก ใช่มันเป็นแก้ชงปีม้า
พกติดตัวไว้เงี้ยเหรอ
คางคกคาบเหรียญ
อ๋อ
ช่วยดึงดูดช่วยเรื่องเงินทองโชคลาภ
อ๋อขอบคุณมาก
สำหรับคนปีม้า
ก็ดีนะมันแบบ กลายเป็นที่สาธารณะแบบมาเที่ยวได้มาแบบ กิจกรรมในครอบครัวได้นะครับ
แต่ว่าเขาทำไว้เขาทำดีอ่ะ
ทำดีที่เนี่ย
อืม
มีเข้าชุดจีนด้วยนะ
อะไรนะ
ให้เช่าชุดจีน โอเคเดี๋ยวเราแวะ อุดหนุนน้ำหน่อยนะครับ
สไลด์
สไลด์ เดี๋ยวหมอนลูกป่าเลย เฮ้ยโคมไฟจีนสวยมากเลย เนาะ เออ อ๋อตรงศาลเจ้าเมื่อกี้ที่เราเดินมานี่ไง เปิดไฟสวยเลยนะ เดี๋ยวเรา
กิจกรรมซ่อมสี่คน
เข้าไปในสวนวังมัจฉากันนะครับ ตอนนี้จังหวัดอุดรนะนี่โคมไฟ
สัตว์นา
โอ้ถ้าตรงนี้เปิดไฟนะสวยเลยนะ เราเข้าไปดูกันนะครับเอาแค่ประมาณนี้แล้วกันตรงนู้นจริงๆก็มีสวนนะแต่มันเริ่มมืดแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา 17.52 นะมืดแล้ว จะ6 โมงนะครับ
เขาเปิดไฟสวยเลยนะ น่าจะเปิดแล้วล่ะเพราะว่าเขาเปิดเยอะแล้ว
ที่ตรงอื่นเขาเปิดไปแล้วอะเนาะ ตรงนั้นเหมือนมีสนามกีฬานะ
ผ่านก้าวเลี้ยวนะครับ
ก้าวเลี้ยวเหรอจริงเหรอ เขาเขียนไว้เหรอ
จุดอธิษฐานสะพานแก้วเลี้ยว
อ๋อ หลายเลี้ยวเหลือเกินนะครับ ตึ๊ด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  โอ้โหตรงนี้เป็นโอ้มีโคมไฟอันเบ้อเร่อเลย